บ้านสวนนะคะ หลังจากที่นะคะเราให้ปูพื้นไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะ เราก็จะมาติดราวบันไดนะคะ ทุกคนขานะ อันนี้นะคะเป็นราวบันไดนะฉลุลายมังกรนะทำตามความเชื่อล้วนๆเลยจ้ะอันนี้นะคะ นะนี่นะคะ น้องได้ติดแผงฉลุเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เป็นผู้ช่วยช่างนะเพราะช่างทำงานคนเดียวคือเก่งมากทุกคนงานละเอียดมากนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่แบบว่านะคะ อยากทำบ้านไม้นะแนะนำโดยช่างคนนี้คือใจเย็นมากนะคะ ทุกคนค่ะนะ อันนี้นะคะนะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะขึ้นนะ2ราวแล้วนะคะ เราก็จะทำระเบียงนะนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะนะทำระเบียงกั้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะทำม้านั่งต่อไปเนาะนี่เลยนะคะ งานเนี้ยบงานสวยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่แบบว่า จะทำบ้านไม้แนะนำเลยนะคะ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ขึ้นราวบันไดเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดนะคะไม้เป็นไม้นะคะ สักหมดเลยเนาะ ราวบันไดสวยไหมคะทุกคนขานะ ใครว่ายังไงนะคะคอมเมนต์นะคะแนะนำกันได้นะคะ ทุกคนขานะ สำหรับนะบ้านไม้ของบ้านสวนรินทร์เนาะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวใส่ราวเนาะนะสวยไหมคะทุกคนค่ะ บ้านไม้